ไม่รู้อ้อมมา มีเสด็จเหรอ ใช่ไหม ว่าอยู่
แค่นี้เหรอ
ฮะ
ไม่อวยพรอะไรน้อง
ก็
อวยพรน้องหน่อย
อวยพรไปเยอะแล้วไงตอนอยู่ที่กองยินดีด้วย
ไหนเนี่ยอวยพรหน้ากล้องใหม่ดิ
ครับ ก็ ยินดีด้วยก็ ดีใจด้วยจบแล้ว
หมดแล้วสั้นมาก
หมดแล้ว ก็พยายามมากี่ปีนะ เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์อ๋อ รอกันทั้งวันครับ อันนี้อุ้มต้องถือสิ อันนี้อุ้มต้องเป็นคนถือ
ไปแล้ว
ก็ยินดีด้วย ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หลังจากนี้ก็เหนื่อยน้อยลงแล้ว มาถ่ายละครเยอะขึ้น
โอ้ยสาธุค่ะ
ครับผม เนี่ยนี่มีใครมาถึงอีกบ้างยัง หรือพี่คนแรก
ยังพี่ไม้มาคนแรกมาคนแรก
ขอบคุณพี่ขอบคุณขอไปด้วย
ขอป้ายด้วยเหรอคะ